ท่าที่เหมือนกัน ท่าที่หนึ่งเอลซ่าปล่อยพลังสามสองหนึ่งปุ๊บ ไม่เหมือนกัน
นี่มันก็
เฮ้ยแต่มันก็ปล่อยมือคล้ายๆกันนะ
เออมันก็ต้องอย่างนี้ป่ะจริงๆเออมันก็ต้องอย่างนี้ป่ะจริงๆมันมีท่าอย่างนี้
ท่าต่อไป snowman สามสองหนึ่งปุ๊บ เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ให้ อันนี้ให้ อันนี้ให้อยู่ท่าปลาหิมะสามสองหนึ่งปุ๊บ
นี่คือจอมยุทธเด้อืม แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ย
เฮ้ยนี่เหมือน
อ่าได้ได้ได้อ่า
อ่ะลองมองกันลองมองกัน
เออก็ขายบ้าได้สิ
ได้โอ้
อ่ะได้ได้
ท่าแมวน้ำสามสองหนึ่งพุท
ไม่เหมือนไม่
เฮ้ยโหแค่มือไปข้างหลังกับข้างหน้าเอง
อันนี้ทำอะไรทำอะไรรู้
แมวน้ำทำยังไงนะ อ่ะลองหันไปดูข้างๆสิ
ทำไมมันมีมือได้ไงแมวน้ำอ่ะ
ท่าผิงไฟสามสองหนึ่งไป
เฮ้ยอันนี้มันไม่ต้องเหมือนกันป่ะ
ดูว่าเหมือนไหมอ่ะ
โอ้โห
เหมือนเรื่องเป็นแสดงว่าเป็นกองไฟเดียวกัน
ก็ไฟเดียวกัน
ได้ไปสามคะแนน
ครับผมเราก็เห็นแล้วว่าเราอยู่ที่ไหน อี พี นี้
เอ้ยไม่เดาเดาไม่ออกหรอมา
เราไม่ออกเลย
เดาไม่ออกเลยจริงๆ
งั้นไปติดตามกันที่รายการ Four Chances นะครับผม
เมื่อโอกาสลอยอยู่ในอากาศทุกวันพฤหัสหนึ่งทุ่มครึ่งที่ Bibbidii Entertainment นะครับแล้วเจอกันครับ
เจอกันครับ